สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาต่อนะครับสำหรับลายลำเพลินนะครับของทางของคุณพ่อบุญมาเขาวงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงอตอนที่สองแล้วนะครับผมตอนที่หนึ่งคือจะเป็นท่อนที่หนึ่งถึงห้าตอนที่สองเป็นท่อนที่หกถึงสิบสามนะครับวันนี้ก็จะมาต่อท่อนที่ สิบสี่ถึงท่อนที่สิบแปดครับผมอ้าวไม่เสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวเล่นทบทวนให้ฟังก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับจากท่อนที่หนึ่งถึงวันนี้เลยนะครับถึงท่อนที่สิบแปดนะครับเอาฟังเลยครับผมผิดพลาดก็ขออภัยนะครับก็ในฐานะมือใหม่เหมือนกันนะครับ จะถึงท่อนนี้ครับผมถึงท่อนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูโน้ตกันเลยครับผม อ้าวเริ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นยังไม่ร้องโน้ตนะครับท่อนที่สิบสี่ถึงสิบแปดนะครับผมหนึ่งรอบก่อนนะครับหนึ่งรอบก่อนนะครับอ่าเริ่มเลยครับ อีกรอบก็ได้ครับ ทีนี้โน้ตว่าอย่างนี้นะครับโน้ตว่าอย่างนี้นะครับผมท่อนที่สิบสี่ครับ ลามีซอลลา เลโดมี ซอนเลมีโดเลโดเลมีโดเลโดลาเลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลาโดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน อีกรอบนะครับ สิบสี่ถึงสิบแปดนะครับผม ลามีซอนลา เลโดมี ซอนเลมีโดเลโดเลมีโดเลโดลาเลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลาโดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน โอเคครับ ทีนี้มาดูทีละท่อนนะครับท่อนที่สิบสี่นะครับผม ลามีซอนลา เลโดมี โน้ตว่าอย่างนี้นะครับลามีซอนลา เลโดมี ลามีซอนลาเป็นสายหนึ่งนะครับผม ลา ลามีสายเปล่านะครับ ซอน ลา เลโดมีเป็นเสียงสูงครับตรงนี้นะครับสายที่หนึ่งนะครับ เลโด มี มีก็คือเลมีนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมในวงเล็บนะครับมีเส้นควบอย่างนี้นะครับแล้วก็มีจุดอยู่ข้างบนด้วยนะครับเลมีก็คือเป็นเสียงสูงนะครับเสียงสูงสายที่หนึ่งนะครับอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่องที่เจ็ดนะครับของสายหนึ่งติดกับโดนี่แหละครับ เลโดมี เล่นแบบนี้นะครับมีก็คือเลมีดีดเลครั้งเดียวแล้วควบ แล้วตบมาที่มีนะครับ แบบนี้นะครับดีดเลครั้งเดียวแล้วตบมาที่มี เอาไปนะครับท่อนที่สิบสี่นะครับผม ลามีซอลลา เลโดมี เอาไหมครับ ลามีซอลลา เลโดมี ลองเร็วๆนะครับ โอเคครับผม อ่ะท่อนที่สิบห้านะครับผมขยับเข้ามาใกล้นิดนึงเนาะ ซอนเลมิโดเลโดเลมิโดเลโดลา เป็นเสียงสูงทั้งหมดนะครับนอกจากลาตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นสายหนึ่งนะครับผมช่องนี้นะครับช่องที่สี่นะครับของสายหนึ่งลาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำอันหนึ่งนะครับลาถ้าบอกว่าลาเสียงกลางก็คือสายหนึ่งช่องที่สี่ ถ้าบอกว่าลาเสียงต่ำ ก็คือสายสองเปล่าๆครับนี่คือลาต่ำจะมีจุดข้างล่างนะครับผม ถ้าลามีเลขสามข้างบนก็หมายถึง ลาสายสามจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเสียงเบส ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่ะเอาใหม่นะครับท่อนที่สิบห้านะครับ ซอนเลมิโดเลโดเลมิโดเลโดลา ซอนเลมิโดเลโดเลมิโดเลโดลา เอาใหม่ครับ ลองเร็วๆนะครับ อ่ะทีนี้ลอง สิบสี่กับสิบห้านะครับมันจะต่อเนื่องนะครับผมแบบนี้นะครับ ท่อนที่สิบสี่นะครับ ลามีซอลลา เลโดมีซอนเลมิโดเลโดเลมิโดเลโดลา แบบนี้นะครับ ลามีซอลลา เลโดมี ซอนเลมิโดเลโดเลมิโดเลโดลา โอเคครับ ต่อไปท่อนที่สิบหกนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับผม เอาใหม่นะครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับ เลเสียงสูงลาสายหนึ่งเสียงกลางนะครับโดเสียงสูงนะครับผมซอนก็สายหนึ่งธรรมดานะครับผม อ่าโอเคครับแล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับมีซอนลานะครับ คือดีดครั้งเดียวนะครับออกเสียงสามตัวโน้ตรวดเลยครับผม ออกเสียงเป็นมีซอนลาเลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเอาเอาท่อนสุดท้ายก่อนนะครับมีซอนลาแบบนี้นะครับ ดีดมีก็คือสายเปล่านะครับ สายเปล่าของสายหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยครับมีซอนลาแบบนี้เลยครับดีดครั้งเดียวนะครับ เอาใหม่นะครับ มีตบมาที่ซอนแล้วก็ตบมาที่ ลาต่อนะครับแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ มีซอนลา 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 อ่ะเริ่มใหม่นะครับท่อนที่สิบหกนะครับ เลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา อีกรอบครับ เลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา แบบนี้นะครับ เอาใหม่ครับ เลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา เลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา แต่เวลาเราเล่นเข้าจังหวะก็คือให้มันลงห้องจังหวะพอดีว่างั้นเราจะรู้ว่าจะเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวจะรู้เองนะครับผมเนาะเอาต่อไปท่อนที่สิบเจ็ดนะครับท่อนที่สิบเจ็ด มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลา แบบนี้นะครับ เอาไหมครับ มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลา แบบนี้นะครับ สังเกตตรงซอนมีนะครับจะมีเส้นควบอย่างนี้นะครับผมคือดีดซอนแล้วก็ปล่อยสายนะครับก็เป็นเสียงมีนะครับซอนมันจะเป็นซ่อนแบบนี้นะครับซ่อนถ้าเล่นเร็วๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผม มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลา เอาใหม่ครับ มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลา โอเคครับต่อไปท่อนสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่อนที่สิบแปดนะครับ โดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน โดเลโดเป็นเสียงสูงนะครับตรงนี้นะครับผมโดเลโด ลาเสียงกลางตรงนี้นะครับผมซอนก็ตรงนี้ แล้วก็มีควบ มีลาตรงนี้นะครับผมอ่ะเริ่มนะครับท่อนที่สิบแปดนะครับ โดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน ท่อนสุดท้ายนะครับมีลาซอน ดีแค่สองครั้งนะครับผมมีลาซอน เอาใหม่ครับมีลาซอน อ่ะเริ่มใหม่นะครับ โดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน โดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน เร็วๆดูนะครับ เอาใหม่ครับ โดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน อ้าวทีนี้ ทบทวนนะครับสิบสี่ถึงสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ร้องโน้ตนะครับจะวนให้ดูสัก สองรอบนะครับสองรอบนะครับสิบสี่ถึงสิบแปดครับเริ่มเลยครับ อีกรอบนะครับ ทีนี้จะร้องโน้ตนะครับผม ลามีซอนลา เลโดมี ซอนเลมีโดเลโดเลมีโดเลโดลา เลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลาโดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน อีกรอบครับ ลามีซอนลา เลโดมี ซอนเลมีโดเลโดเลมีโดเลโดลาเลลาโดลาเลลาโดซอนโดเลโดเลมีซอนลา มีซอนลาลาซอนมีลาลาโดลาโดเลโดลาโดซอนลามีซอนมีโดเลมีลาซอน แบบนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวจะพาเล่นประกอบจังหวะแบบช้าๆนะครับผมจังหวะช้าๆนะครับ ลองเลยครับ สิบสี่ถึงสิบแปดนะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นท่อนที่สิบเก้าเป็นต้นไปคือยังไม่รู้ว่าจะทั้งหมดจะมีทั้งหมดกี่ท่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเลยตรงนี้ไปก็อาจจะต้องแกะเพิ่มนะครับผมผมก็จะต้องแกะเพิ่มช่วงท้ายๆนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปฝึกกันนะครับคือตัวผมเองก็ยังไม่ได้คล่องมากนะครับยังไม่ได้คล่องเลยแหละยังไม่ได้ซ้อมเลยว่ายังไม่ได้ฝึกไม่มีเวลาฝึกนะครับคือได้โน้ตมาก็พอรู้ว่าเล่นได้แนะนำได้ก็ก็มาแนะนำเลยคือฝึกไปพร้อมๆกันว่าสั้นเท่านั้นครับเนาะเอาโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ